ข่าวล่ามาเร็วกับตู้ rerun ของเจ้ารินสี่จักรพรรดินะครับ แล้วก็ costume ของรินที่เป็นระดับ Legendary นะครับที่เข้ามาตั้งแต่อัปเดต patch 14 ธันวาแล้ว แต่ว่าเงื่อนไขการได้รับนะครับเพิ่งจะมาบอกวันนี้นะครับกับกิจกรรมเรียกวันหยุดของไอชา เอาจริงๆนะ จากนี้ไปผมว่าอีเวนต์ใดๆก็ตามที่เป็นพวกตู้ rerun สี่จักรพรรดิเนี่ยเขาจะอ้างอะไรก็ได้แล้ว อย่างคราวก่อนก็เป็น S ของ Black Friday ใช่ไหมแค่เขาจัดกิจกรรมอ่ะก็น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือ rerun สี่จักรพรรดิทุกเดือนอ่ะก็คือ S เป็นปลายเดือนพฤศจิกคราวนี้ก็จะเป็นปลายเดือนของธันวานะครับ ก็จะมีนะครับเป็น เนื่องในโอกาสวันหยุดของไอชา ผ่านกิจกรรมเรียก costume ระดับ Legend นะครับ โดยกิจกรรมนี้นะครับจะเริ่มในวันพฤหัสบดีนะครับที่ 21 ธันวาเวลา 7 โมงเช้านะครับเป็นต้นไป แล้วก็มีเวลาประมาณ 1 สัปดาห์นะครับก่อนจะเข้าสู่อัปเดตถัดไป 28 ธันวานั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการสุ่มนะครับเพื่อรับ costume Legend แล้วซึ่งเจ้า costume พิเศษเนี้ยมันจะมีเอฟเฟกต์ skill รูปภาพนะครับแล้วก็ลักษณะภายนอกที่แตกต่างกันไปกับ costume ปกติ แล้วก็ที่แน่นอนนะครับเท่าที่เพื่อนๆเห็นนะมันจะเป็น status สูงกว่าชาวบ้านชาวช่องนะครับโจมตีป้องกันแล้วก็ HP เนี่ยบวกมากถึง 10%ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแค่มีก็ได้ status ทั้งหมดแล้ว เราจะเป็นการใช้งาน Ruby เพื่อเรียกนะครับ แล้วก็เมื่อเปิดกิจกรรมจะมีการเรียกได้ฟรี1ครั้งโดยไม่ต้องใช้ Ruby นะครับเป็น Ruby 0แล้วก็จะมีโอกาสในการได้ไอเทมครบทุกชิ้นนะครับเมื่อเรียกรวมทั้งหมด 9 ครั้ง ทีนี้ไปดูเงื่อนไขการได้รับกันนะครับ ก็คือตั้งแต่ครั้งที่ 1 จนถึงครั้งที่ 9 จะมีการใช้ Ruby ตั้งต่อไปนี้นะครับ ครั้งแรกฟรีเป็น 0 ครั้งที่ 2 10,000 ครั้งที่ 3 20,000 ครั้งที่ 4 30,000 ครั้งที่ 5 40,000 นะครับ ครั้งที่ 6 45,000 ครั้งที่ 7 50,000 ครั้งที่ 8 55,000 แล้วก็ครั้งที่9เนี่ย60,000 ซึ่งเมื่อรวม Ruby ทั้งหมดแล้วนะครับจะเป็น 10,000 20,000 เป็น 30,000 นะครับ บวกกับ 30,000 เป็น 60,000 100,000 แล้วก็ 45,000 ไปรวมกับ 55,000 จะเป็นอีก 100,000 เป็น 200,000 นะครับ กับ 50,000 บวกกับ 60,000 เป็น 100,000 ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ ครั้งที่ 9 เนี่ยจะใช้ Ruby ทั้งสิ้นอยู่ที่ 300,000 Ruby นั่นเองนะครับ แล้วก็สิ่งที่ได้รับจะเป็นดังต่อไปนี้นะ ตาม rate ดังนี้เลย จะมีด้วยกันก็คือ costume Legend นะครับของเจ้าลินนั่นเอง มีการ์ดอัศวินลินให้ด้วยนะครับ 1 ตัว ใบเรียกอัศวินนะครับเป็นตั๋วฟรี 1,000 ใบเรียกสัตว์เลี้ยงนะครับตั๋วฟรีของสัตว์เลี้ยง 500 ใบเรียกอัศวิน Legend นะครับเป็นสีทองแต่ว่าเป็นรุ่นเดิมนะครับที่ไม่มีตัวใหม่ๆเข้ามาอีก 1 อัน ใบเรียกสัตว์เลี้ยงตั๋วต่อไปนี้เรียกว่าตั๋วฟรีแล้วกันนะ ตั๋วฟรีสัตว์เลี้ยง 300 ตั๋วฟรีอัศวิน 200 ใบตัวเรียกของสัตว์เลี้ยงนะครับ 100 แล้วก็รูปโปรไฟล์ ก็เอาง่ายๆว่าถ้าดูตาม rate เนี่ยในครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ช่วงเนี้ย มันก็จะได้ตั้งแต่ระดับต่ำสุดนั่นแหละก็คือมีรูปโปรไฟล์ขึ้นไปก่อนนะ แล้วก็พวกตั๋วเรียกนะครับตามระดับจากน้อยสุดไปมากสุดนะครับ แล้วก็พวกของที่เป็นระดับสูงๆก็จะเป็นพวกตั๋วฟรีนะครับ500 1,000 แล้วก็ลิน 1 ตัวกับ costume เนี่ยผมจะบอกเลยว่าการสุ่มในครั้งแรกๆเนี่ยอัตราขนาดเนี้ยคุณแทบจะไม่มีทางได้อะถ้าเกิดแบบคุณไม่ได้ดวงดีจริงๆนะครับทีนี้เงื่อนไขต่อไปนะครับ ทีนี้เงื่อนไขต่อไปนะครับก็คือเขาจะคำนวณมาให้คร่าวๆว่าเหมือนกับว่าถ้าเกิดครั้งแรกเนี่ยเราได้เป็นใบเรียกสัตว์เลี้ยงใช่ไหมไอเทมชิ้นแรกปุ๊บเนี่ยมันก็จะถูกถอดออกไปจากตารางนะครับแล้วก็มีสูตรคำนวณตามต่อไปนี้แต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องไปดูหรอกเอาให้เข้าใจง่ายๆว่าพอเราเปิดได้อันไหนปุ๊บไม่ว่าจะอัตราสูงอัตราต่ำดวงดีหรือดวงแย่เนี่ยของชิ้นนั้นนะครับมันจะถูกถอดออกไปทันทีแล้วของทั้งหมดก็จะถูกมานำมาคำนวณใหม่นะครับจนกว่าจะได้ครบทั้ง9อย่างนั่นเองนะครับ ซึ่งเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดคนที่มันดวงดีจริงๆอ่ะอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องเปิดถึง9ครั้งนะครับก็จะมีโอกาสในการได้ Legendary Costume ของเจ้าลินนะครับรวมไปถึง เจ้าอัศวินลิน1ตัวด้วยนะครับ แต่ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วน่าจะต้องการันตีถึง9ครั้งทุกคนนั่นแหละ เนี่ยแล้วก็อย่างอันเนี้ยก็คือเป็นตัวอย่างนะครับถ้าเกิดเปิดได้ตามลำดับก็จะเป็น9ครั้งก็จะได้จากน้อยไปมากนะครับรูปโปรไฟล์แล้วก็ตั๋วแล้วขึ้นไปเป็นใบเรียก Legend ใช่ไหมแล้วก็ใบเรียกระดับสูงขึ้นแล้วก็ลิน1ตัว costume ลิน ซึ่งอันเนี้ยมันก็คำนวณซ้ำๆซากๆเนี่ยเห็นไหม มันก็ตามที่ผมบอกก็คือได้จากระดับต่ำสุดขึ้นไปก่อนนะครับแต่พอได้นี้เสร็จก็ตัดออกไปแล้วก็อันต่อไปก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นไล่ไปนะครับ ซึ่งสมมติเราเปิดไปถึงประมาณ8ครั้ง9ครั้งเห็นไหมมันก็ยังถือว่าของ costume ลินเนี่ยก็จะเป็นของ rare ที่สุดนะครับมีโอกาสเนี่ย 10% ในครั้งที่8อย่างเงี้ยแล้วครั้งสุดท้ายก็จะได้ 100% นะครับ ก็แปลว่าเข้าใจง่ายว่าเตรียม ruby เอาไว้สักประมาณ 300,000 นั่นแหละไว้การันตีนะครับแน่นอนเลยแล้วก็ได้ของระหว่างทางซึ่งของระหว่างทางเอาจริงๆก็ถือว่าน่าสนใจทุกอันนะครับลิน1ตัวเนี่ยเอาจริงๆถ้าเกิดเป็นตู้ rerun เนี่ยก็จะใช้ประมาณ 400,000 ใช่ไหมถึงจะได้1อันเนี่ย แล้วก็อย่างไอ้พวกตั๋วฟรีตั๋วสัตว์เลี้ยง แล้วก็สมุดทองอะไรพวกนี้ก็จำเป็นทั้งหมดนะครับรูปโปรไฟล์จริงๆผมว่าก็ถือว่าเป็นของที่เป็น limited นะ เฉพาะกิจกรรมเนี้ย แล้วก็นี่คือหน้าตา costume นะครับ ก็จะเป็นบวก status นะครับมากกว่าชาวบ้านชาวช่องนะครับโจมตี 10% ป้องกัน 10% HP 10% นะครับบอกได้เลยว่าถ้าพลาดตรงนี้ก็คือคุณจะตามทันไม่ทันความเก่งของชาวบ้านเขานะครับเพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ 300,000 ruby ถือว่าถูกมากนะใน status ขนาดนี้ แล้วก็นี่หน้าตาของตัว skin นะครับถือว่าสวยงามมากๆนะครับเป็นมังกรฟ้า แล้วก็นี่คำอธิบายของเจ้าลินเดิมเพราะว่ามันจะมี rerun ตู้ด้วยนะครับ ก็ นั่นแหละ ก็คือเป็นตัว damage ระยะไกลที่ damage critical ก็แรงนะครับ skill active แรงการันตี critical นะครับเพิ่ม damage อีกแล้วก็มี buff ให้ตัวเองนะครับเป็น damage critical รวมไปถึงล้าง buff ได้ แล้วก็นี่นะครับกิจกรรมตู้ rerun ก็มาพร้อมกันนะครับพฤหัสที่ 21 นะเวลาเดียวกันนะครับเป็นเวลา 1 สัปดาห์ แล้วก็แน่นอนนะครับคุณน่าจะคุ้นๆอยู่แล้วว่าการ rerun ลักษณะนี้เป็นแบบเดียวกับเจ้าเอสเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตัดสินใจสุ่มนะครับไม่ว่าคุณจะมี1ดาวหรือว่าใกล้จะขึ้น2ดาว3ดาวก็ตามนะครับคุณรอ patch ที่จะมาเป็นรายละเอียด patch note วันที่ 27 ก่อนนะครับว่าตู้ collab อะกับตัวที่เป็นตู้พิเศษอะมันจะเป็นตัวอะไรนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณใช้หมดในตอนนี้ผมบอกได้เลยว่า <laughs> เตรียมตัวหลังหักได้เลยครับ เพราะว่าเจ้าเอสก็เห็นอยู่แล้วเอสเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าโดนเจ้าลิงเข้ามาเบียดแบบเกือบจะ 100%อ่ะ คือจริงๆมันก็ไม่ได้ผิดหรอกถ้าเกิดมีเจ้าเอสนะครับ3-5 ดาวแล้วใช้คู่กับลิงอ่ะ แต่พอดีว่าโควต้าสล็อตของตัวลุย stage อ่ะมันไม่ได้มีเยอะไง มันมีที่ประมาณ 2-3 ที่ ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็น่าจะใส่เจ้าลินเป็นหลัก แล้วสมมติว่าเจ้าลินเนี่ย มัน rerun ครั้งนี้เสร็จแล้วตัวต่อไปถ้าเป็นตัวโจมตีระยะไกล stage ล่ะอ่ะคุณลองนึกภาพนะ ผมคิดว่ามันสุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็จะต้องเลือกกันแหละว่าจะต้องเอาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ คุณไม่สามารถปั้น 3 ดาว 5 ดาวได้ทุกตัว แต่ว่านั่นแหละ ในกิจกรรมนี้ตัวที่ผมให้คุณกดได้เลยนะครับ ก็คือ costume ริน 300,000 ruby เนี่ยคุณจัดไปได้เลยนะครับ เพราะว่าของระหว่างทางกับ status ขนาดนี้ค่อนข้างจะคุ้มมาก ไม่ว่าคุณจะใช้ลิน จะติดตั้ง skill เอ้ย skin หรือไม่นะครับ คุณก็ได้ status ตรงนี้แน่นอนอยู่แล้ว กับของที่ผมพูดได้ว่าน่าจะเป็นกิจกรรมแจกท้ายปีที่ค่อนข้างจะโอเคมากๆนะ ส่วนตู้ rerun ลินก็เดี๋ยวพอเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ดูอีกทีนะครับ รวมไปถึงอย่าลืมรอดูpatch note นะครับตอนวันที่ 27 ด้วยนะ ผมจะได้มาแจ้งรายละเอียดกันอีกทีนะครับ เกี่ยวกับกิจกรรม collab แล้วก็ตู้พิเศษนะ ว่าควรจะใช้ ruby นะครับไปในลักษณะไหน ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับกับไฮไลท์ของตู้ costume นะครับ Legendary Skin ของเจ้าลิน แล้วก็ rerun เจ้าลินนะครับ ซึ่งจะเป็นการันตี 20,000 roll เหมือนเจ้าทุกตัวแหละ เหมือนกับ4จักรวรรดิทุกตัวนะครับ แล้วก็พอจะเดาได้เลยว่าถ้าเป็นลักษณะเนี้ย เอสใช่ไหมมันมา rerun นะครับในเดือนพฤศจิปลายเดือนพฤศจิเนี่ยต่อมาก็จะเป็นเจ้าลิน rerun ในเดือนธันวา ตัวต่อไปที่มีแนวโน้มจะ rerun แน่นอนแล้วก็น่าจะเป็นริโป้ในปลายเดือนมกราแล้วก็ rerun เจ้าซุนหงอคงในเดือนกุมภาแน่นอนนะครับ โดยเขาจะอ้างที่เป็นกิจกรรมอีเวนต์อะไรก็ได้แล้วหลังจากเนี้ยเพราะมันไม่ได้จำเป็นต้องอ้างอิงตามเทศกาลปัจจุบันก็ได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นแบบอ้างอิง กิจกรรมปีใหม่กิจกรรมวาเลนไทน์อะไรก็ว่ากันไปนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ